สวัสดีครับ คลิปนี้มาพบกันอีกแล้วนะครับ รีวิวรถเข้าใหม่นะครับของที่ร้าน Harley Davidson 48 รถจดทะเบียนปี 18 นะครับ สีสวยๆเลยคันนี้ ตอนนี้วิ่งมา 1,694 กิโลนะครับ วิ่งน้อยสภาพดีนะครับ สภาพใหม่พร้อมของแต่งอีกหลายรายการเลยนะครับคันนี้สวยเลย ดูสภาพกันก่อนครับ เจ้าของดูแลรักษามาอย่างดีนะครับคันนี้ สภาพสวย ยางยังเหลือเพียบๆอยู่เลยนะครับ รถวิ่งน้อยนะคันนี้ มาเดี๋ยวเรามาไล่ดูของแต่งกันนะครับ เริ่มจากชิ้นแรกนะครับ มีท่อแต่งนะครับ เป็น Full System นะ เรามีชุดท่อเดิมให้นะครับ มีกรองอากาศแต่งโจ๊กเกอร์ด้วยนะครับ มีของเดิมให้ พักเท้าหลังแต่งนะครับคันนี้ มีชุดแฮนด์แต่งนะครับ ที่ปิดฝาถังน้ำมันแต่ง ดูแฮนด์แต่งนะครับ สภาพทรงสวยๆเลยนะครับ จัดทรงมาดีมากนะครับคันนี้ มีอกล่างด้วยนะครับ อกล่างแต่งชิ้นนี้ของ Harley Davidson รถจัดทรงมาสวยๆเลย เป็นสีแดงนะครับ สีเป็นสีแดงคัสตอมนะ มีการ์ดไฟหน้าแต่งด้วย รถจัดทรงมาสวยพร้อมใช้งาน ใครหาอยู่นะครับ ลองเข้ามาชมกันได้เลยที่ร้านเรา KP Pro Superbike นะครับ อยู่ในซอยบรมราชชนนี 99 นะ รถสวยสภาพดีนะครับ คันนี้เป็นตัวโช้คใหญ่เรียบร้อยแล้ว Keyless แล้วนะครับ คันนี้ สีถังสวยๆเลย สภาพเครื่องยนต์นะครับ ดูแลรักษามาอย่างดีจริงๆ คันนี้มีที่ยึดแผ่นป้ายทะเบียนนะครับ พร้อมไฟท้ายแต่งนะครับ ไฟเลี้ยวแต่ง คันนี้มีของเดิมให้นะ มีเบาะท้ายเดิมให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาลองฟังเสียงกันดูนะครับ เสียงโหดๆเลยนะครับคันนี้ ใครสนใจนะครับ สามารถดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ในเว็บไซต์ kpprosuperbike.com นะครับ หรือ Facebook IG Line kpprosuperbike นะครับ มีเบอร์โทรทิ้งไว้ให้ทุกช่องทางเลยนะครับ สามารถโทรเข้ามาได้เลยสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ